ครับ สวัสดีครับ คิดไปก็เหมือนฝันร้ายนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มไม่ดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนี่นะ แต่ว่ามันก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับอย่างตอนนี้เลยเนี่ยนะ วิกฤตเศรษฐกิจที่มันลุกลามไปทั่วโลกอย่างรุนแรงหนักหน่วงเนี่ยนะ แล้วก็รวดเร็วมากเลยเนี่ยนะครับ ใครที่นึกภาพไม่ออกว่าอาการหรือภาพมันเป็นขนาดไหนยังไงเนี่ย ติดตามได้ในคลิปนี้เนี่ยนะ ล่าสุดนี่มีรายงานภาพรวมเศรษฐกิจปีเนี่ย 2020 หรือว่าปี 2563 เนี่ยของธนาคารโลกนะครับ เขาก็ ออกมาชัดเจนเลยว่าเศรษฐกิจโลกครั้งนี้เนี่ยมันสาหัสจริงๆเลย เอาภาพที่แบบชัดๆเลยนะ เขาระบุออกมาเลยว่า ไอ้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นจากโรคระบาดครั้งนี้เนี่ยนะ โควิดเนี่ยมันจะทำให้คนทั่วโลกเนี่ย ประมาณ 70-100 ล้านคนเนี่ย จะตกอยู่ในสภาพที่เขาเรียกว่ายากจนข้นแค้นขีดสุดเลยเนี่ยนะ จากเดิมที่เขาประเมินก่อนเนี้ยว่ามันน่าจะสัก 60 ล้านคนที่จะยากจนข้นแค้นแบบสุดๆเนี่ยแบบขีดสุดเนี่ยนะ โอ้นี่มันเยอะกว่า คนไทยทั้งประเทศเลยนะครับมันสาหัสกันที่ท่านจะได้เห็นภาพ หรือว่าขนาดที่เป็นบริษัทวิจัยด้านการตลาดเนี่ยบริษัทของเอกชนเนี่ยอย่างเนี้ยก็ตัวกรณีที่เอาข้อมูลมาบริษัท Ipsos นี่นะ เขาวิจัยด้านการตลาดเขาไปทำข้อมูลอะไรมาหลายอย่าง แต่ว่าผมยกมาบางอย่างให้ดูเขาบอกว่าข้อมูลล่าสุดนี่นะที่เขาไปสำรวจมาเขาบอกว่า คนไทยประมาณ 14% เนี่ยนะถ้าคูณตัวเลขมันน่าจะประมาณ 9 ล้านกว่าคนนี่นะ จากเหตุการณ์วิกฤตของโรคระบาดครั้งนี้นะทำให้คนประมาณ 14% เนี่ยนะของคนไทยทั้งหมดเนี่ยนะขาดรายได้โดยสิ้นเชิงคือไม่มีรายได้เลยรายได้เป็นศูนย์นี่นะ ซึ่งกระทบเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในต่างจังหวัดทุกภูมิภาคเลยนะนี่คือท่านจะได้เห็นภาพว่ามันอาการมันกระทบได้ขนาดนี้เลยนี่นะ ก็แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันช็อกโลกเพราะมันเกิดเร็วแรงและหนักหน่วงมากเลยเนี่ยก็มันคือพูดง่ายๆว่า มันทำให้เศรษฐกิจพัง ไปทั่วโลกเลยแล้วก็ มัน คือในรอบ50ปีเลยอ่ะพูดง่ายๆว่ามันรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยมันไม่เคยมี ในประวัติศาสตร์โลกที่โรคระบาดที่จะทำลายเศรษฐกิจได้พังทลายได้ขนาดนี้เนี่ยนะก็บอกนี่ก็คือสิ่งที่มัน ไม่อยากจะเชื่อคือมันเป็นฝันร้ายจริงๆเลยเนี่ยนะ คือแม้กระทั่งประเทศต่างๆเองเนี่ยทุกรัฐบาลแน่นอนเขาต้องอัดฉีดงบลงไปช่วยก็เหมือนที่รัฐบาลไทยก็พยายามที่จะแจกเงินอัดโน่นอัดนี่เข้าไปแล้วก็ไปกู้เงินมาเพื่อที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจไปฟื้นฟูเศรษฐกิจต่างๆที่กำลังทยอยเม็ดเงินลงไปเนี่ยทั่วโลกเขาก็ทำเนี่ยบางประเทศเนี่ยแจกเงินอัดเงินอะไรหนักกว่าเราอีกอย่างพวกอเมริกาอย่างพวกเยอรมันนี่อัดให้กัน แบบเยอะมากเลยนี่นะเขาก็เพื่อที่ต้องการให้มันมีเม็ดเงินลงไปหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้จ่ายในการซื้อโน่นซื้อนี่แล้วมันก็ทำให้เกิดการผลิตขึ้นมาแล้วก็เม็ดเงินก็จะได้หมุนเวียนหล่อเลี้ยงระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะ แต่ว่าขณะทำแบบนั้นแล้วเนี่ยมันยังพยุงได้เท่านั้นมันยังเอาไม่ค่อยอยู่นะเศรษฐกิจก็ยังทรุดยังแย่อย่างที่บอกนี่นะ คืออันนี้ดูง่ายๆนะครับ อย่างอเมริกานี่นะ ล่าสุดนี่นะครับตัวเลขของกระทรวงแรงงานของอเมริกา ออกมาว่า คนตกงานจากวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะครับวิกฤตไม่กี่เดือนนี้เองเนี่ยนะ เป็นประมาณเกิน42ล้านคนแล้วเนี่ยนะเฉพาะอเมริกาประเทศเดียวนะครับ เขาบอกว่ามันสาหัสในรอบ90ปีของอเมริกาเลยเนี่ยนะเนี่ย มันเห็นภาพออกมาขนาดนี้เลยนะ ทีนี้ธนาคารโลกเนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะติดลบประมาณ 5.2% ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้ามันหนักกว่านี้คือหมายถึงว่า มันระบาดซ้ำขึ้นมาอีกนี่นะฮะ มันอาจจะติดลบไปถึง 8% ถือว่าหนักนะครับหนักมากนะโลกเศรษฐกิจโลกติดลบถึง 8% เนี่ยนี่อย่างล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ธนาคารโลกเขา แถลงข่าวไปแล้วเนี่ยธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเขาเพิ่งออกมาพูดเมื่อวันที่10เนี่ยนะ เขาประกาศว่าเขาจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่0ถึง 0.25% ก็คืออัตราปัจจุบันนี่แหละ อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่ออะไรฮะเขาก็จะคงตรงเนี้ยไว้ ไปจนถึงสิ้นปี 65 อัตราดอกเบี้ยต่ำหมายถึงว่าเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้มันมีการกู้ง่ายขึ้นเนี่ยนะ การที่จะไปช่วยพยุงพวกผู้ประกอบการอะไรต่างๆมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะ แล้วเฟดเขาประเมินว่าปีนี้เนี่ยอเมริกาจะติดลบถึง 6.5% หนักกว่าที่ธนาคารโลกประเมินด้วยซ้ำไป แล้วการฟื้นตัวจะลากอีกยาวเลยกว่าจะฟื้นเนี่ยนะ ก็ถ้าดูจากที่เขาประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้สิ้นปี 65 ก็คงหมายถึงว่าเขาคงประเมินว่ามันน่าจะไปฟื้นตัวประมาณปี 65 ก็คือลากยาวอีกประมาณ2ปีหรือ2ปีกว่าอันนี้คือธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ ทีนี้มาดูว่า ไอ้การคาดการณ์เศรษฐกิจของธนาคารโลกโดยภาพรวมๆนะ คงจะเอาเฉพาะที่เป็นประเทศใหญ่ๆประเทศหลักๆนะจะเล่ากันทุกประเทศคงไม่ไหวนะครับ เขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของอเมริกา ญี่ปุ่นเนี่ยจะติดลบประมาณ 6.1% ยูโรโซนหรือสหภาพยุโรปติดลบประมาณ 9.1% เนี่ยนะบราซิลลบ 8% อินเดียลบ 3.2% อันนี้ก็คือประเทศหลักๆนะเอาประเทศหลักๆนะแต่ว่าท่านไม่ต้องไปจำเลขเปอร์เซ็นต์มันก็ได้นะก็คือมันลบเนี่ยต่ำๆก็3กว่าเนี่ยนะหนักๆก็เกือบ10หรือ 9% เนี่ยนะก็คือพูดง่ายติดลบกันหมดนะฮะแต่ว่ามีอยู่ประเทศนึงก็คือจีนเนี่ยจะโต แต่ว่าโตต่ำแค่ 1% โตต่ำสุดในรอบ 44 ปี แต่ว่าของจีนนี่ต้องบอกว่า ปกติเนี่ยเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาโตค่อนข้างเยอะนะ ถ้าย้อนไปหลายๆปีก่อนเนี่ยเขาอาจจะเคย ถ้าผมจำไม่ผิดเขาเคยโตเป็นเลข2หลักนะ คือเกิน 10% เนี่ยนะ มันก็กลายเป็นว่าจีนเนี่ยโตแต่โตต่ำแค่ 1% ส่วนพวกตลาดเกิดใหม่เนี่ยนะ พวกประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยก็จะโตประมาณติดลบ 2.5% ซึ่งเป็นการหดตัว ครั้งแรกในกลุ่มประเทศพัฒนาทั้งหลายเนี่ยนะ ในรอบ 60 ปีเลยเนี่ยนะ ส่วนไทยเนี่ย ธนาคารโลกมองว่าจะติดลบประมาณ 5% นะครับ ก็ยังดีกว่า สำนักวิจัยของไทยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ก็มีข่าวดีเล็กๆจากธนาคารโลกมาว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะไปฟื้นตัวปีหน้านะครับ อันนี้คือเศรษฐกิจโลกธนาคารโลกนะครับ เขาบอกว่าจะฟื้นตัวปีหน้าเนี่ย ประมาณ 4.2% คือดูตัวเลขแล้วมันก็เยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าไปเทียบกับที่มันทรุดลงไปเยอะแล้วนี่นะ ฟื้นแค่ 4.2 นี่ไม่เยอะเลยนะ หมายถึงว่าสภาพความเป็นจริงที่ไม่ใช่เป็นเลขเปอร์เซ็นต์นี่นะ นี่ในปัญหาเดียวกันเนี่ย มีองค์กรระดับโลกอยู่องค์กรหนึ่งก็คือ OECD นะ หรือว่าองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เขาทำรายงานออกมา ชื่อ ถ้าแปลเป็นไทยแล้วชื่อว่าเศรษฐกิจโลกที่แขวนบนเส้นด้าย ก็คือมันเศรษฐกิจโลก มันยังสุ่มเสี่ยง เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ประมาณนั้นเนี่ยนะ ก็บอกว่าโรคระบาดครั้งนี้เนี่ยมันกระทบรายได้คนวงกว้างอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะ ในปี 63 เนี่ย ปีนี้เขาประเมินว่าจะติดลบ 6% นะ แต่ถ้ามันระบาดซ้ำในปลายปีอีกเนี่ย มันจะลากไปให้ติดลบไปถึง ทรุดไปถึง 7.6% นะครับ อันนี้ OECD นะ แต่ว่าไม่ว่ามันจะลบ 6 หรือลบ 7.6 หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นี่เขาบอกว่าเศรษฐกิจจะยังไงก็ฟื้นตัวช้า เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็ผันผวนด้วย เอาแน่เอานอนไม่ได้ประมาณนั้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาก็มีข่าวดีคล้ายๆกัน ของธนาคารโลกเนี่ยเขาบอกว่า ปี 64 เนี่ย เขาบอกว่าจะโตประมาณ 5.2 นะ แต่ ไอ้นี่คือกรณีที่คุมไวรัสได้นะครับ จะโต 5.2 แต่ถ้าคุมไวรัสไม่อยู่ ก็จะปีหน้าจะโตแค่ 2.8 ก็ยังดีนะฮะ โตขึ้นมาหน่อยนึง แต่มันจะดูแล้วก็คงไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจะตามมาแน่นอนชัดๆเลยก็คือการว่างงานเยอะขึ้นนี่นะหนี้เอกชนก็สูงขึ้น การปิดกิจการ การเสี่ยงล้มละลายแต่ก็จะตามมาเยอะขึ้นในนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นี่มาดูฝั่งบ้านเราบ้างฝั่งไทย ไอ้ที่พูดมาตะกี้เนี่ยมันเป็นฝั่งนานาชาตินะทั่วโลกเนี่ยนะครับ ฝั่งบ้านเราเนี่ยสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยผมไปไล่มาหลายสำนักอยู่เนี่ยนะ เป็นเอกชนทั้งหมดเลยเนี่ยนะของศูนย์วิจัยธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยจะติดลบหรือหดตัวประมาณ 8.8 แต่ถ้าระบาดซ้ำระลอก 2 ขึ้นมาเขาบอกว่ามันจะลากจะฉุดให้หดตัวหนักไปถึง 12% นะฮะ แล้วก็รายได้ปีนี้ท่องเที่ยวเนี่ยรายได้หายไปประมาณ 1.57 ล้านล้านบาท ส่วนศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจไทยพาณิชย์นะครับ เขาประเมินล่าสุดนะครับติดลบ 7.3% จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาประเมินว่ามันจะลบแค่ 5.6 แต่พอเจออาการหนักเข้าจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันน่าจะลบหนักกว่านั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็น่าจะหายไปประมาณ3ใน4ของทั้งหมดที่เคยจากปีที่แล้วเนี่ยเกือบ40ล้านคนเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าโรงแรมราคาประหยัดเนี่ยจะฟื้นก่อนเพราะคนก็ต้องคิดมากเวลาจะไปเที่ยวก็ต้องใช้จ่ายด้วยเงินที่มันต้องราคาถูกหน่อย ส่วนของเกียรตินาคินภัทรหรือว่า KKP Research เนี่ยเขาประเมินว่าเศรษฐกิจปีนี้ปี 63 จะติดลบ 9% นะ จากที่ก่อนหน้านี้เขาประเมินแค่ 6.8 คือทุกสำนักนี่เท่าที่ดูเนี่ยประเมินหนักทั้งหมดเลยหมายถึงว่าหนักขึ้นนะครับจากที่เคยประเมินว่าลบแล้วนี่นะ แต่ว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนหรือกกร.เนี่ยเขาก็เพิ่งประชุมกันไปล่าสุดเมื่อวันที่ 10 มิถุนา อันนี้เขามองโลกสวยกว่า3สำนักธนาคารที่ผมเล่าไปตะกี้นะฮะเขาบอกว่าเศรษฐกิจหรือว่า GDP ของไทยนี่จะติดลบ มากสุดก็ประมาณ 5% หรือถ้าดีหน่อยก็ประมาณ 3% นี่นะฮะส่วนการส่งออกก็ จะติดลบประมาณถ้าแย่ๆก็ประมาณ 10% เขาบอกแต่ถ้าดีหน่อยก็ประมาณลบ 5% เท่านั้นเองเนี่ยนะ เอาง่ายๆอย่างนี้ท่านไม่ต้องไปจำภาพง่ายๆก็คือว่า ทุกสำนักวิจัยทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นเขาวิจัยกันเป็นอาชีพเลยเนี่ยนะเขารวบรวมเขาทำเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจมาตลอดเนี่ยนะ เอาเป็นว่าเขามองว่าติดลบหมดเลย ไม่ว่าจะมองแบบโลกสวยแบบกกร.ที่มองว่า ถ้าดีหน่อยก็ 3% เนี่ยนะหรือว่ามองโหดๆแบบ กรุงไทยอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้ามันระบาดซ้ำเนี่ยมันจะลากลงไปฉุดลงไปให้สุดไปถึงลบ 12% คือพูดได้ง่ายว่ายังไงก็ลบทั้งหมดลบหนักลบน้อย แล้วแต่เนี่ยลบหมดเลยเนี่ยนะอันนี้ก็คือภาพของเศรษฐกิจปีนี้นะครับ แล้วก็สาเหตุหลักๆแน่นอนนะฮะ ปัจจัยลบเยอะมาก มีปัจจัยบวกที่เป็นปัจจัยบวกหลักๆอยู่ตัวเดียวก็คือ งบจากภาครัฐฮะไม่ว่าจะเป็นงบประมาณประจำปีหรือว่า ไอ้งบอัดฉีดพิเศษที่เพิ่งจะออกพรก.กู้กันไปเนี่ยนะ1ล้านล้านแล้วก็ยังมีงบเรื่อง อันอื่นเนี่ยรวมกันประมาณเกือบ2ล้านล้านเนี่ยนะครับ ไอ้งบตรงนั้นกับงบประมาณเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะงบปี63งบประมาณปกติด้วยเนี่ยนะก็อัดฉีดเข้าไปอันเนี้ยจะมีปัจจัยบวกเรื่องพวกนี้เท่านั้นเองแต่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ไอ้งบจากภาครัฐเนี่ย มันไม่สามารถไปทำให้เศรษฐกิจทั้งหมด ฟื้นกลับมาดังเดิมได้นะมันต้องอาศัยเรื่อง ตัวอื่นที่เป็นรายได้จากทางอื่นไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการส่งออกนะภาคการเกษตร หรือว่าการลงทุนจากภาคเอกชนการบริโภคจากเราท่านๆเนี่ยจาก ผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าบ้างไม่มีบ้างเนี่ยไอ้การลงไปใช้จ่ายก็คือเงินที่จะเข้าไปในระบบเนี่ยมันต้องมีพวกนี้แต่ว่าที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยนะฮะ มันติดลบหมดเลยนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเศรษฐกิจมันถึงทรุดมันถึงแย่เนี่ยนะเพราะว่าพอมาเจอโรคระบาดเนี่ย ทุบเข้าไปอย่างแรงเนี่ยนะรวดเร็วแล้วก็แรงหนักหน่วงเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันถูกล็อกดาวน์ไงล็อกดาวน์ทุกอย่างหยุดหมด ให้ซื้อกินอย่างเดียวเนี่ยนะอย่างอื่นทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะหยุดหมด ข้ามไปข้ามมาทั่วโลกก็ไม่ได้ก็หยุดหมดเนี่ยนะนี่ก็คือเหตุการณ์ว่ามันช็อกโลกอย่างที่ว่าเนี่ยมันน็อกไปเลยเนี่ยนะ มันเกือบจะสลบไปเลยเนี่ยนะครับนี่ก็คืออาการของเศรษฐกิจของทั้งไทยและทั้งโลกเนี่ยนะที่มันเกิดขึ้น สรุปง่ายๆอย่างนี้ครับ เพื่อท่านได้เห็นภาพปิดท้ายเนี่ยนะประมวลจากนักวิเคราะห์จะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ละสำนักเนี่ยนะ ก็คือเศรษฐกิจที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เขากำลังซื้อของครัวเรือนนี่อ่อนแอลงไปมากแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะฮะมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยถดถอย แล้วยังมีเรื่องที่ท่านจะต้องติดตามกันให้ดีนะครับก็คืออเมริกากับจีนที่ยังทะเลาะกันอยู่เนี่ยมันก็กำลังปะทุขึ้นมาใหม่อีกนะ คือต่างคนต่างเดี้ยงเนี่ยนะแต่ว่าอเมริกาก็ไม่เลิกเพราะอเมริกาเนี่ยกำลังไม่ต้องการให้จีนขึ้นมาเป็นมหาอำนาจใหญ่เท่ากับตัวเองหรือใหญ่กว่าอเมริกาเนี่ยนี่มันเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของเขาที่เขาจะต้องเล่นให้ได้เนี่ยนะ มันก็เลยทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั้งโลกทั้งของไทยทั้งอะไรเนี่ย มันจะยังไม่กลับมาสู่ภาวะปกติในเร็ววันแน่นอนเนี่ยนะแล้วก็การว่างงานก็ยังเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือของในไทยนะครับ อย่างที่บอกครับแม้กระทั่ง CEO จากทั่วโลกเขาก็มองว่าเศรษฐกิจมันจะกลับขึ้นมามันก็เป็นลักษณะ U-shape คือลงอย่างนี้แล้วก็ยังไม่ขึ้นแล้วก็ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปเรื่อยๆแล้วก็อีกยาวเนี่ยนะกว่าอาจจะปีหน้าโน้นนะถึงจะฟื้นขึ้นมาจริงๆจังๆเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็คือภาพทั้งหมดที่ให้ชัด และปิดท้ายอีกทีย้ำตัวเลขของธนาคารโลกอย่างที่บอกว่าวิกฤตจากโรคระบาดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนตกอยู่ในสภาพที่ยากจนขีดสุดเนี่ยประมาณ 70-100 ล้านคนแต่เมืองไทยเท่าไหร่ยังไม่มีตัวเลขออกมาชัดเจนก็คงต้องติดตามกันต่อนี่คือ Spotlight24 แล้วเจอกันใหม่นะครับ